ไปค่ะ วันนี้รุ้งพามาชมที่สต็อกรถเช่นกันนะคะ วันนี้พามาดู 5 คันเลยทีเดียวนะคะ ใครอย่าลืมกดติดตามช่องรุ้งไว้นะ ได้ดูรถในสต็อกแน่นอนเลยนะคะ วันนี้พามาชมก่อนเลยนะคะ Raptor 2.0 มีให้เลือก 3 สีค่ะ สีเทาเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะคะ สีขาวและสีดำไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ แล้วก็สีส้มอีกสีหนึ่งนะคะ เพิ่มเงิน 10,000 บาทด้วยนะคะ สีพิเศษก็จะมี 2 สีค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ตัวนี้เป็น Biturbo นะคะ ดีเซล 2.0 ลิตรนั่นเองนะคะ ตัวนี้พละกำลังสูงถึง 210 แรงม้านะคะ แรงบิดให้มาถึง 500 นิวตันเมตรนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ ไปชมใกล้ๆกันนะคะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะคะ Matrix LED นะคะ หรือว่าไฟอัจฉริยะนั่นเองค่ะ ปรับองศาได้อัตโนมัติค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่สามารถ drop แสงได้เวลาเราสวนเลนกับรถคันหน้านะคะ แล้วก็เวลาเราใช้ความเร็วสูงนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถนะคะ หรือว่าตัวไฟเองเลยนะคะ auto ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราสวนเลนอย่างที่รุ้งบอกเลยนะคะเขาจะดับเป็นบางดวงค่ะเพราะจะมีไฟหลอดเล็กๆอีก 9 หลอดนะคะแล้วก็ไฟตัว C นะคะ เป็นทรง C clamp นะคะ ตัวนี้เป็นไฟ daytime ส่องสว่างกลางวัน แล้วก็ไฟเข้าโค้งนะคะ ไฟ LED นั่นเองค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกลำแสงสีขาวค่ะ เห็นดวงแค่นี้นี่สว่างมากเลยนะ การใช้งานก็ติดตามองศาล้อเช่นกันค่ะ ใครไม่ต้องตกใจนะว่า <laughs> เอ๊ะทำไมไฟตัดหมอกติดฝั่งเดียวนะคะ ตอนนี้รุ้งอยู่ที่สต็อกรถนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง อ่ะนะคะ มีมากกว่า 300 คันอะสต็อกนะคะ อ่ะคันนี้ก็ล้างมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วมาจอดนะ ด้านล่างค่ะ สไตล์การตกแต่งนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมจะมีกันแคร้งมาให้เรียบร้อยเห็นไหม นะคะ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงไว้ให้ 2 ห่วงพร้อมใช้งาน ตัวนี้นะคะจะเป็นโช้ค Fox นะคะ ช่วงล่างนะโช้ค Fox internal นะคะ bypass นะคะ ตัวนี้ก็ใครอยากจะสัมผัสนะคะ การขับขี่ Raptor นะคะเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลก็เรียนเชิญที่ RMA กัลปพฤกษ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายสายรุ้งนั่นเองค่ะ มาดูการตกแต่งบ้างนะคะ กระจังหน้าฟอนต์ FORD นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง 360 องศานะคะ นะคะ ตัวรังผึ้ง แล้วก็ด้านล่างกล่องอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ มีไว้ทำไมคะกล่องอินเตอร์คูลเลอร์มีค่ะต้องใช้นะคะอ่ะตอนนี้ระบบช่วยเบรกนะคะ ด้านหน้านะคะ ช่วยเบรกด้านท้ายนะคะ รักษารถให้อยู่ในเลนป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ lane keeping lane centering นั่นแหละเราต้องมีนะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ Stop and Go มีมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้ก็ให้มาถึง 7 โหมดการขับขี่นั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ไม่ต้องพูดถึงเนาะ คันนั้นแรงมากเลย <laughs> อ่ะไปดูด้านข้างค่ะ สไตล์การตกแต่งนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปด้านล่างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมห่วงลากจูง พร้อมใช้งานนะคะ เซ็นเซอร์มีอยู่แล้วแหละนะคะ ระบบ ROM กันรถพลิกคว่ำเรามีนะคะ ซุ้มล้อนี่มาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้นะ ยางเป็น BF Goodrich ด้วยนะคะ หล่อแบบนี้นะคะ เป็นยาง 285/70 R17 นั่นเองนะคะ หน้าตาล้อแม็กก็จะหล่อเหลาเอาการแบบนี้ค่ะ ยาง BF Goodrich นะย้ำนะคะ ดิสเบรก4ล้ออยู่แล้วนะคะ โช้คนะคะ เป็นโช้ค Fox นะคะ Internal Bypass นะคะ อิสระปีกนก 2 ชั้นนะคะ เสริมที่ระบายความร้อนแอร์แบ็ก7ลูกพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวจมูกนะคะ จมูก จมูก จมูกนะคะ ตัวนี้นะคะหายใจได้จริงว่ะระบายความร้อนได้จริงนะคะ ยังเป็นตัวแบตเตอรี่ AGM ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นพัดลมไฟฟ้าระบบรีเลย์เหมือนกันนะคะ ขับขี่ทางไกลไม่ต้องห่วงว่า เครื่องจะร้อนไหมนะคะไม่นะคะ ตัวนี้เขาระบายความร้อนได้เยี่ยมดีเลิศนะคะอ่ะบันไดหน้าใหม่นะคะ แบบใหม่สไตล์ใหม่นะคะหรูหราหมาเห่าเหมือนกันนะคะทำความสะอาดง่ายที่เราเห็นรูนี้เวลาคือแบบทำความสะอาดฉีดน้ำนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ขังอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็ เวลาเราใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ เราใส่รองเท้าลื่นๆค่ะ ตรงนี้กันลื่นได้ดีมากๆนะคะตัวแก้มข้างที่เป็น signature ของรุ่นที่ไม่มีในรุ่นอื่นก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แก้มข้างด้วยนะคะ แล้วก็หูกระจกด้วยนะคะ หูกระจกกับจมูก ตัวหูกระจกนะคะ จะตกแต่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะตัดกับสีดำแบบนี้นะคะหรูหราหมาเห่าเลยนะคะ กล้อง 360 องศา ระบบแจ้งเตือนแบบ blind spot นะคะนี่นะคะ มีให้นะคะ blind spot ถึงกับง้างออกมาให้ดูนี่นะคะ ตรงนี้นะจะแจ้งเตือนเป็นไฟสีส้มค่ะ พับไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ประตูเป็นประตูแบบ smart keyless ทั้งสองฝั่ง ฝั่งผู้โดยสารกับฝั่งคนขับนะคะ กระจกให้มาหนาพิเศษ 2 ชั้นเลยนะคะ เป็นลามิเนตนะคะ ภายในนะคะภายในก็จะเป็นเบาะนะคะ ที่ตกแต่งมาสไตล์เครื่องบินขับไล่นะคะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ปรับระดับได้นะคะ7โหมดการขับขี่แหละนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวขับ4 full time นะคะ 4L เห็นไหมนะคะ แล้วก็เกียร์ shifter นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เกียร์ shifter แต่ไม่มีระบบถอยจอดแล้วนะ หน้าจอจะเป็น 12.4 นิ้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเป็น 2.0 จะเติมนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำยา AdBlue นะคะ 2.0 นะ 3.0 จะไม่ได้เติมนะคะ ต่างกันตรงไหนดูตรงไหนนะคะ ต่างกันตรงที่ท่อด้านหลังนะคะ ถ้าเป็นนี่นะคะ 2.0 จะมีท่อเดียวเห็นไหม จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ถ้าเป็น 3.0 ก็จะเป็นท่อคู่นะคะเออนะคะ ง่าย ๆเลยนะคะ เราต้องก้มไปดูที่ล้อใช่ไหม <laughs> เขาเปลี่ยนเสียงท่อเราก็รู้แล้วป่ะเออนะคะแต่ถ้าจอดอยู่เฉยๆเราต้องใช้ความพยายามในการก้มมุดดูนิดนึงนะคะ 2.0 นะคะ เติมAdBlue แน่นอนนะคะ สติกเกอร์ Raptor นะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ LED แบบ full option อ่ะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวกล้องนะคะกะระยะจอดนะคะ ตัวนี้เป็นโลโก้สีดำนะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟบ้านด้านหลังปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ฟุบนะคะนี่เห็นไหมนะคะ แบบปลั๊กสามตาเลยนะคะสามตาคือปลั๊กนะคะ ไม่ใช่ตาลุงเด้อนะคะอ่ะนี่นะคะ ใครอยากจะได้ Raptor นะคะ 2.0 ดีเซลนะคะ แบบเขาเรียก 80 ลิตรนะคะ เอาไปขับเล่นสบายๆ ชิวๆนะคะ คันนี้ก็ 12 กิโลลิตรค่ะ ชิวๆเบาๆนะคะ ทักกิ้งก้างมาได้เลย